สวัสดีครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องชาวลาหู่เลยครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2565 วันนี้นะครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐกสิณ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง และในพื้นที่รัฐฉานครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกสิณกันก่อนนะครับ วันนี้กองทัพเอกราชกสิณ KIA ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF ได้หลักซุ่มโจมตีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกสิณอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้วันที่ 20 มีนาคมนะครับ กองทัพเอกราชกสิณ KIA ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF ได้เข้าถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายในพื้นที่เมืองมิตจินา รัฐกสิณครับ วันนี้นะครับ ทางกองทัพเอกราชกสิณ KIA ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF ได้เข้าถล่มฐานทัพของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย กองทัพเอกราชกสิณ KIA และกองกำลัง PDF ได้ทราบข่าวจากสายข่าวนะครับ ว่าจะมีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย พยายามเสริมกองกำลังเข้ามารุกรานในพื้นที่รัฐกสิณอย่างต่อเนื่องครับ กองทัพเอกราชกสิณ KIA ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับ ไปวางระเบิดเอาไว้ และหลักซุ่มโจมตีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายอย่างหนักครับ ทำให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหลายรายนะครับ แต่ตัวเลขยังไม่แน่ชัดครับ เนื่องจากยังมีการปะทะกันในพื้นที่อยู่ครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายหลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับ ได้เรียกกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองนะครับ ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำเข้ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่เมืองมิตจีนาครับ หลังจากที่กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้ใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับ เข้ามาทิ้งระเบิด ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับ ต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่ที่มีการปะทะกันในพื้นที่เมืองมิตจีนาครับ ที่ผ่านมานะครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกองกำลังเข้ามารุกรานรัฐกสิณอย่างต่อเนื่องครับ กองทัพเอกราชกสิณ KIA และกองกำลัง PDF ไม่ยอมนะครับ ทำให้มีการปะทะกันบ่อยครั้งในพื้นที่รัฐกสิณ ในเวลาต่อมานะครับ กองทัพพม่ากองร้อยที่ 99 นะครับ ได้เสริมกองกำลังเข้ามาปะทะกับกองทัพเอกราชกสิณ KIA กองร้อยที่ 36 นะครับ อยู่ภายใต้การนำของกองพลที่ 6 มีการปะทะกันอีกในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ จังหวัดมูเจครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานวันนี้นะครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกองกำลังเข้ามารุกรานอย่างต่อเนื่องครับ เนื่องจากมีกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนั้นดูแลพื้นที่อยู่นะครับ ทำให้กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายต้องการที่จะเข้ามายึดให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองมูเจ และในพื้นที่เมืองกดขายครับมีกองทัพเอกราชกสิน KIA และ กองทัพโกก้าง MNDAA และกองทัพ ซาเนอนะครับ SPP และกองทัพแนวร่มประลอง TNLA ก็มีหลายหมู่หลายกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับหลังจากได้มีการปะทะกัน2พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองมิจินาและในพื้นที่ เมืองมูเจรัฐฉานภาคเหนือครับทำให้กองทัพเอกราชกสิน KIA ได้เสริมกองกำลังอย่างหนักนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายก็ยังพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาลุกลานในพื้นที่รัฐกสินอย่างต่อเนื่องครับทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวันครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับมีกองทัพพันธมิตรชานเหนืออยู่หลายกลุ่มนะครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายต้องการที่จะเข้ามายึดให้ได้นะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและ ในพื้นที่รัฐกสินครับ การปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่รัฐกสินและในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับทำให้กองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทางฝั่งของกองทัพเอกราชกสิน KIA และ กองทัพพันธมิตรชานเหนือนะครับก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่ก็สูญเสียน้อยกว่ากองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับนอกจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นและ หลักซุ่มโจมตีกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องครับ ครับเรามาลงข่าวประเด็นที่2กันต่อนะครับวันนี้รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติแต่ว่า NUG นะครับก็ได้ส่งจดหมาย แสดงความยินดี และรำลึกนะครับถึงกองทัพแห่งชาติชินหรือว่า CNA และ CNF นะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ กองทัพแห่งชาติชิน CNA และ CNF รวมถึงกองกำลัง CDF นะครับที่ต่อสู้กับกองทัพพม่ามาอย่างยาวนานครับ วันนี้นะครับกองทัพแห่งชาติชิน CNA และ CNF รวมถึงกองกำลัง CDF นะครับซึ่งเป็นกองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับก็ อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดมานะครับตั้งแต่กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายยึดอำนาจ กองทัพแห่งชาติชิน CNA และ CNF รวมถึงกองกำลัง CDF ก็อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนมาตลอดนะครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐชินนะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกองกำลังเข้ามายึดพื้นที่ของกองทัพแห่งชาติชิน CNA และ CNF รวมถึง CDF ให้ได้นะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับนอกจากกองกำลัง CDF และ กองทัพแห่งชาติชินนะครับได้จับมือกันหลายกลุ่มและมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่รัฐชินนะครับส่งผลให้กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทางฝั่งของกองทัพแห่งชาติชิน CNA และ CNF CDF นะครับก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่ก็สูญเสีย น้อยกว่ากองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ในพื้นที่รัฐชินนะครับวันนี้ทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG นะครับก็ได้ส่งจดหมาย เป็นกำลังใจให้กับกองทัพแห่งชาติชินนะครับ CNA และ CNF นะครับให้สู้ต่อไปด้วยกันนะครับจนกว่าจะโค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องลายไปได้นะครับนี่ก็ สู้ไปด้วยกันนะครับกองทัพแห่งชาติชินและรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG รวมถึง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคและนะครับเรามาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อนะครับวันนี้มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงกันบ้างครับ วันนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับถึงการโจมตี เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่พยายามเข้ามาทิ้งระเบิดบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงครับวันนี้นะครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบบินเข้ามาอย่างพื้นที่น่านฟ้าของรัฐกะเหรี่ยงนะครับแต่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับแต่ก็ยังไม่มี รายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ วันนี้นะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ยังไม่มีอาวุธที่ทันสมัยนะครับที่สามารถยิง เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่าได้นะครับเนื่องจากยังไม่มีนานาประเทศนะครับที่ให้เงินหรือว่าให้อาวุธสมัยใหม่นะครับให้กับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับที่อยู่ในประเทศพม่านะครับวันนี้ก็ยังรอความช่วยเหลือจากนานาประเทศนะครับที่จะสนับสนุนเรื่องเงินและ อาวุธที่ทันสมัยนะครับวันนี้นะครับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงในพื้นที่รัฐกะสินและ ในพื้นที่รัฐสินครับก็ยังรอความช่วยเหลือจากนานาประเทศนะครับที่จะมาสนับสนุนเรื่องอาวุธที่ทันสมัยและเงินนะครับเพื่อที่จะโค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องลายต่อไปนะครับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับสู้รบกับกองทัพพม่ามาอย่างยาวนานนะครับ70 กว่าปีครับ นานาประเทศนะครับน่าจะมีการช่วยเหลือกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่มากพอนะครับ ที่จะโค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องลายลงได้นะครับเนื่องจากกองทัพพม่านั้นมีอาวุธพร้อมนะครับกำลังพลก็มากกว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ครับนี่ก็เป็น สถานการณ์นะครับในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง ในพื้นที่รัฐฉานและในพื้นที่รัฐสิน และในพื้นที่อีกหลายพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ที่ผ่านมานะครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายอาศัยเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อย่างต่อเนื่องครับ เนื่องจากกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายรู้ดีนะครับว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ไม่มีอาวุธ ที่จะยิงเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่าได้นะครับก็ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับ นะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF และกองกำลัง YDF ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ได้เข้าถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่คุมเหมืองแร่อยู่นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 20 มีนาคมนะครับ กองกำลัง YDF และกองกำลัง PDF ได้ร่วมกัน 2 กลุ่ม เข้ายิงถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหลายรายนะครับ ในพื้นที่เหมืองแร่อยู่ในเขตภูมิภาคเมืองแม็กเวครับ นะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF และกองกำลัง YDF ที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ได้เข้าถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่คุมเหมืองแร่อยู่นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 20 มีนาคมนะครับ กองกำลัง YDF และกองกำลัง PDF ได้ร่วมกัน 2 กลุ่ม เข้ายิงถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหลายรายนะครับ ในพื้นที่เหมืองแร่อยู่ในเขตภูมิภาคเมืองแม็กเววันนี้นะครับ กองกำลัง PDF และกองกำลัง YDF ได้ทราบข่าวจากสายข่าวนะครับ ว่าจะมีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาคุมเหมืองนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ ที่ผ่านมานะครับ กองกำลัง PDF และกองกำลัง YDF ก็มีการต่อต้านกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายทุกรูปแบบนะครับ สินค้าของกองทัพพม่าไม่สามารถที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่เขตภูมิภาคได้นะครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF ได้เข้ายิงถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ ที่พยายามเข้ามาคุมเมืองในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ การเข้ายิงถล่มของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF และ YDF นะครับ เข้าถล่มกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ส่งผลให้ทหารพม่าได้เสียชีวิต 6 ราย ได้รับบาดเจ็บอีก 5 รายครับ ทางฝั่งของกองกำลัง PDF และ YDF นั้นปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายตั้งหลักไม่ทันนะครับ กองกำลัง PDF เข้ามายิงถล่มอย่างหนัก ทำให้ทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ เนื่องจากกองกำลัง PDF มากันเป็นจำนวนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม PDF และ YDF สองกลุ่มนะครับ ทำให้ทหารพม่าถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ สถานการณ์ในพื้นที่แม็กเวนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF และ YDF ต้องเสริมกองกำลังอย่างหนักนะครับ ป้องกันกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย เสริมกองกำลังเข้ามารุกรานในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวอีกครับ ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันอยู่บ่อยครั้งในพื้นที่เขตภูมิภาค เนื่องจากกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกองกำลังเข้ามารุกรานอย่างต่อเนื่องครับ ครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้สถานการณ์ในพื้นที่ รัฐกะยาหรือว่ารัฐกะเรนนีนะครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากการปะทะกันยืดเยื้อยาวนานครับ วันนี้นะครับทางโฆษกของกองกำลังป้องกันประชาชนหรือว่า KNDF นะครับออกมาแถลงข่าว การปะทะกันในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับหลายพื้นที่หลายเมืองครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองปายและในพื้นที่เมืองพูโซและ ในพื้นที่เมืองลีมอโซ การปะทะกันที่ผ่านมานะครับส่งผลให้กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลังป้องกันประชาชนหรือว่า KNDF และกองกำลัง PDF ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่สูญเสียน้อยกว่ากองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายเนื่องจากเป็นผังที่หลักซุ่มโจมตีกองทัพพม่าที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาลุกลานอย่างต่อเนื่องครับ การปะทะกันอย่างหนักนะครับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักหลายวันติดต่อกันครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ที่อยู่ในพื้นที่เมืองลีมอโซได้รับความเสียหายมากกว่า100หลังครับ ท่านพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับมีการเข้าไปปล้น เสบียงอาหารของพี่น้องชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารแห้งของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่หนีภัยสงครามไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับแต่บ้านเรือนของตัวเองนั้นไม่ปลอดภัยนะครับถูกกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย งัดบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับเข้าเอาข้าวสารอาหารแห้ง ทรัพย์สินของมีค่านะครับกองทัพพม่าก็เอาไปด้วยนะครับเนื่องจากกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF และ กองกำลัง PDF ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เช่นกันนะครับเนื่องจากกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ไล่สายเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับก็ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับก็ทำให้ทหารพม่านะครับเข้ามา ยึดหมู่บ้านและ ขโมยทรัพย์สินของพี่น้องชาวบ้านไปเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองดีโมโซรัฐกะเรนนีครับท่านพม่าผู้ก่อการร้าย ขโมยเสบียงอาหารนะครับของพี่น้องชาวบ้านและ หมูไก่เป็ดของพี่น้องชาวบ้านนะครับก็เอาไปด้วยนะครับเอาไปเป็นอาหารของกองทัพพม่านะครับนี่ก็เป็น ความโหดร้ายของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ